สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ พระพุทธเจ้าบทที่ 26 ทรงต่อสู้กับความรู้สึกฝ่ายต่ำอย่างตึงเครียด หรือการผจญมาร พระสิทธัตถะได้ทรงตั้งพระทัยระดมพลังจิตต่อสู้กับธรรมชาติฝ่ายต่ำ พระองค์ได้ผ่านมาแล้วแต่หนหลังมากมาย พระองค์ทรงประสงค์ที่จะสลัดความคิดอย่างโลกเสียให้สิ้นเชิง เพื่อปักใจค้นหาความจริงในข้อที่ว่า ความทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นมาได้อย่างไร จิตของพระองค์ได้หวนคิดกลับไปกลับมาถึงความสุขสบายในหนหลัง เห็นภาพแห่งความร่าเริงหรรษา ท่ามกลางการบำรุงบำเรอ เห็นภาพห้องบรรทมอันสวยงาม ภาพแห่งลานอุทยานสดชื่น ภาพแห่งผู้คนที่คอยเฝ้าปรนนิบัติรับใช้ มองเห็นภาพของพระชายาผู้งามเลิศ ภาพพระโอรสน้อยๆองค์เดียวของพระองค์ ในการข้างหน้ายังได้ทรงเห็นภาพพระราชบิดาของพระองค์ทรงเข้าสู่วัยชรา เกศางอกและกำลังทรงพระระทมทุกข์อยู่ ที่ไม่มีผู้จะครองราชสมบัติได้อีกสืบไป พระสิทธัตถะโคตมะได้ทรงเห็นภาพแห่งสิ่งทั้งหลายดังกล่าวนี้ด้วยพระเนตรในภายใน ท่ามกลางความสงัดเงียบ และได้ทำให้เกิดความคิดชนิดซึ่งไม่ทรงประสงค์เป็นอย่างยิ่ง แต่มันก็เกิดขึ้นจนได้ว่า สิทธัตถะ ถ้าท่านจักอยู่ครองเหย้าครองเรือนเหมือนคนทั้งหลายอื่น ท่านจะเป็นพระราชาที่สูงศักดิ์มีอำนาจมาก มีเกียรติคุณอันใหญ่หลวง ท่านได้หลีกออกโดยสละประชาชน และสิ่งมีค่าสูงสุดทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ออกมาแสวงหาสิ่งที่ไม่มีใครเคยคิดถึงมันเลยนอกจากท่านผู้เดียว หลงแสวงหาสิ่งบางสิ่งซึ่งท่านเองก็ยังไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงหรือไม่ สิทธัตถะเอ๋ย ทำไมท่านจึงไม่พยายามแสวงหาโดยวิธีที่นักบวชอื่นๆเขาแสวงหากัน ท่านเห็นว่าวิธีของคนอื่นผิดหมด ถูกแต่วิธีของท่านคนเดียวเท่านั้นหรือ สิทธัตถะเอ๋ย ชีวิตนี้เป็นของสั้นนิดเดียว ทุกคนต้องตายในไม่ช้า ถึงท่านเองก็จักต้องตายในไม่ช้านี้แล้วเหมือนกัน ทำไมท่านจึงไม่ใช้เวลาที่เหลือเพียงเล็กน้อยนี้ เสวยความสุขเท่าที่ท่านอาจจะมีได้เสียก่อนที่ความตายจะมาถึง ซึ่งท่านสามารถสัมผัสบริโภคมันได้ ทำไมท่านจึงมากระทำการทรมานตัวเอง ให้ตกระกำลำบากอยู่ในป่าเปลี่ยว เพื่อเสาะหาสิ่งที่ไม่เคยมีใครหาเช่นนี้เล่า ความรู้สึกดังกล่าวได้เกิดขึ้นในพระหฤทัยในคืนวันที่พระองค์ประทับนั่งภายใต้ต้นโพ เพื่อแสวงหาวิธีข้ามออกไปให้พ้นจากความเกิดความตาย มันได้หลอกล่อพระองค์ให้ระลึกถึงความเพลิดเพลินนานาชนิด แต่พระองค์ก็ไม่ทรงยอมให้พระองค์หมุนกลับจากสิ่งที่ตนมุ่งหมาย ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อสิ่งเหล่านี้มาหลอกล่อพระองค์มากยิ่งขึ้นเพียงใด พระองค์ยิ่งทรงบังคับพระทัยของพระองค์ให้มุ่งไปตามจุดหมายเดิมยิ่งขึ้นเพียงนั้น พระองค์ร้องขึ้นว่า มารเอ่ย กลับไปเถิด เรารู้แล้วล่ะว่าเจ้าคือใคร เจ้าคือปีศาจร้ายซึ่งลวงคนให้เลิกละทุกๆสิ่ง ซึ่งเป็นความดีความงาม ความยิ่งใหญ่ และความประเสริฐ เจ้าอย่าพยายามหมุนเราให้กลับจากสิ่ง ซึ่งเราออกมาแสวงหาให้ลำบากอีกต่อไปเลย มารเอ่ย จิตของเราปักแน่นเสียแล้ว เราต้องนั่งที่นี่จนกว่าเราจะได้สิ่งที่เราประสงค์ แม้ว่าเราจะต้องนั่งจนกระทั่งเลือดและเนื้อเหือดแห้งไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่ นอกจากหนังกับกระดูกก็ตามที